วันนี้กูเปิดศักราชมอนฮันใหม่ เพราะ
ทำไมวะ
กูเคยคลิปอันเก่าอยู่
เฮ้ย เราอยู่ทูบเบอร์ชื่อดังเหรอเนี่ย
เค
เฮ้ยกันเราจะดังกันแล้วเว้ย
ว้าว
เราอยู่กับยูทูบเบอร์ เกมเมอร์อันดับหนึ่งของไทย
ได้740กูถึงคุณตาวแล้ว
740 ล้านวิว
เช่
เฮ้ย
เออ
แม่งสุดยอดว่ะ เพื่อนเรานี่มัน
เปล่าหรอกไอ้เหี้ย
โคตรเก่งเลยว่ะ
แบบคลิปแรกอยู่ที่ประมาณ16วิวไอ้เหี้ย
โอ้ยเอ้ย16 ล้านวิวคือมากสุดของเขาเหมือนกันเฮ้ยเฮียแม่งสุดยอดว่ะ แม่งโคตรโหดเลยอ่ะ แล้วนี่มึงรู้ปะเนี่ยว่ากูเริ่มอัดแล้วเนี่ย
ไหว ใช่
กูเริ่มอัดแล้วเนี่ย มา
เฮ้ย
วันนี้เรามาเข้า quest เราอยู่อะเราจะไปตีอลีกู ซึ่งพวกมึงก็รู้ว่ามันคือตัวไหนแน่นอน มันคือเดียโบโล เดียโบโล
หลังจากที่มึงโดนคนอื่นล่าอย่างต่อเนื่องจนซึมไปหลายวัน
แม่งมีวันหนึ่งกำลังนั่งตีแบบ ตีมอนอย่างแบบ โคตรตั้งใจอะตอนนั้นคือตั้งใจมากว่ามึงเสร็จกูแน่ และพวกแม่งก็ไปตีตัวอื่น แม่งก็ปล่อยให้กูตีเดียโบอยู่นั่นแหละ กูก็ตั้งใจมากว่ามึงเสร็จกูแน่จนกระทั่งเฮียหนูก็โผล่มาเป็นอัศวินขี่ม้าควาย แม่งตีสองทีร่วงเลยสัสกูท้อเลยตอนนั้นอ่ะ มา
นะ
เราไปตีอลีกูกันเถอะ
ไป
หมายถึง
กูรอเปิด
ไอ้เฮียนูอ่ะปะเราไปตีเฮียนูกันเถอะ
Work that out one like that. Oh, the right hand!
มาดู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 
เฮ้ยมาท้า
เฮ้ยมันท้าไอ้เฮียมันท้า
เปิดแล้วว่าล่าสัตว์อยากล่าคนไหนเหี้ยมาดูเออ
เฮ้ยเหมือนล่าสัตว์
เฮ้ย
ถ้าเกมนี้มีนะถ้าไม่เกมนี้มีนะ
ล่าคน
โอ้ย
เป็นได้ไม่เอา
มาเปิด quest แล้วเราไปตีเดียโบกันเถอะ
มาเอา
มากูซ้อมวิ่งขึ้นลงขึ้นลงบันไดแบบ warm up ร่างกายรอ
เพื่อ
warm ไง warm
เจอในสถานการณ์จริงไง
เออเขาเรียก warm ไอ้เหี้ย
อ๋อจะได้หนีทันใช่ไหม
ใช่ใช่
ไม่ทัน
อ่ะ
เศร้าๆอย่างนี้กินข้าวดีกว่า เฮียวันนี้มีอะไรกินบ้าง
รอก่อนรอ <coughs>
ไปหนึ่งกินข้าวกัน
เอา เออว่ะ มันเขาเรากินข้าวอย่างรวดเร็วไปแค่กดสั่งข้าวไป สั่งข้าวเสร็จปุ๊บ
แค่สั่ง
ESC โอ้โหเสร็จแล้ว
<laughs> เดี๋ยว ESC มันกดออกไม่ใช่เหรอ
เอ้าแต่มัน
เออเดี๋ยว
skip เหรอ ทำไมอ่ะ
อ้าวไอ้เหี้ย ESC ปุ่มออกอะไรของมึงเนี่ย
เสียงสะท้อนว่ะ
ฮะ
แล้ว
มือกูดีเสียงสะท้อนแล้วหลังจากนั้นก็หายเอ้า
บ้าน เสียสะท้อนของใครครับคุณพี่ เอ๊ะเดี๋ยว
ไม่รู้เหมือนกัน
เอ๊ะเดี๋ยว
เดี๋ยวกูส่งทางด่วนว่ะโทษที
เดี๋ยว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 กูลงมากูก็เจอมันเลยเหรอ
อะไรอ่ะ ได้ไงก็มึงได้ส่งทางด่วนเว้ย
เฮ้ย อย่างนี้เราต้องไปทักทายอลีของเราหน่อยแล้วทักทายอย่างเป็นมิตร อย่าพึ่งอย่าพึ่งพวกมึงช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยเอ้า
หรือว่ามันค่อยๆมาวะ
อะชุบนี่เป็นไง กูซ้อมวิ่งขึ้นลงบันไดมาแล้วเนี่ย
ว่าแล้วกัน ว่าแล้วกันมันน่าจะมาแบบว่าถ้าจากที่แบบว่าตัวหนึ่งตายตัวหนึ่งตาย
นี่ ไม่โดน
เปล่าวะหรือว่ากูหาไม่เจอ
โอ้โหโอ้โห
เฮ้ย มันมาอยู่มันมาอยู่
โอ้โห
มันมาพร้อมกันแล้วมันอยู่ไหนเนี่ย
โอ้โห
ลองเรียกแก๊ปดูดิ
เออลองเรียกแก๊ปดูดิ
แก๊ปมันจะพากูไปหาเดียโบเลยแหละไอ้เหี้ยมันไม่ไปหาควายดำอ่ะ
ก็เปิด หาควายดำ
แล้วก็ต้องไปนะ
สับเขาไม่ได้โอ๊ยโอ้โหเอ้ยพวกมึงอยู่โลกเดียวกูไหมเนี่ย
อยู่
ไอ้เหี้ยแค่คุยก็เหมือนไม่คุยกับกูแล้ว
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine.
อ่ะเฮ้ยมันจะชนกู
ไม่เป็นไรเออ ไหนการช่วยอยู่ใช่ไหมเนี่ยไหนมาดูนะ
อ้าว
อ้าวเฮ้ย
เอ้ยโน
เออ
stamina มึงตันเท่าไหร่200หรือ150
150กูไม่รู้วิธีเพิ่มไม่เดี๋ยวเขาเรียกว่ากูไม่รู้หาเกมเพิ่ม
เฮ้ยกูเคยทำตัน 200นะ
กดดิ
มา
อ๋อ save
พระเอกมาแล้ว
เฮ้ยโน มึงดูมีปัญหานะโน
มีปัญหาดิไอ้เหี้ยกูไม่ชินอ่ะ เอ้า
เออมีปัญหาต้องเคี้ยว Air X ดิอย่างเงี้ย
อะ
เออ
เออมีปัญหามาก็เคี้ยว Air X หน่อยอยู่วะ อะชึบโอ้โหไม่โดนอ่ะเดี๋ยวไปไหนอะ
ว้า
อ้าวไอ้เหี้ยมันไปหาพวกมึงนี่เอง
เอ้าไอ้สัตว์
โอเคสำคัญตัวไปหน่อย
มันกำลังสวนกันอยู่เว้ยกำลังสวนกันอยู่กำลังสวนกันอยู่เดี๋ยวนะ
ว้าย นี่เนี่ย ฮึบ ทำหมันมังกร
reload reload ตรงนี้เอ้ยไม่ใช่ reload ตรงนี้
ทำหมันมังกร โอ้ติดเขาติดเขา
เยสนอเขาตีกันว่ะ
โอ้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  ขยันปล่อยเหลือเกินฮาคิราชันอ่ะ
กูจะยิงไอ้หนึ่งก็มันยิงไอ้หนึ่งอ่ะ
อ๋อโอ้โหอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว
มันกำลังเห่ากันอย่างเมามันเลยอ่ะ
แน่นอน
เออ
อ้าวไปแล้วกูยังไม่ได้ตีเลยไปแล้ว
เฮ้ยแม่ง เกลียดในตัวอีกแล้ว
เฮ้ยชึบกูหลบได้เป็นไงกูฝึกมาแล้ว นี่ไง
อุ้ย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 
เฮ้ยจะ นึกว่าจะรอดไม่รอดครับผมท่านผู้ชมอย่านะ
อย่าอย่า
อย่าอย่าโอ้โห
ขอกระโดดนะขอกระโดดเอ้ยเอาไปหาฟิล์มบ๊ายบายฟิล์ม
ไอ้บายปีสู้ๆเพื่อน
เออเออ
เป็นไงบ้างฟิล์มเป็นไงบ้างโอ้เจอของด
โอ้โหี
โอ้
โอ้โห
เล่นคนละตัวกันเลย
โอ้โหสองตัวเลย
เรียบร้อยมันขุดหมุนแล้ว
โอ้โหสองตัวเลย เอาเฮ้ยมันตีกันเองก็น่ะใช่ไหม ไม่ใช่
ไม่มันมาตีพวกกูเนี่ยไอ้สัตว์
แล้วขุดใหม่ขุดใหม่ ขุดใหม่ขุดใหม่ขุดใหม่ <laughs> นี่ไงมึงโดนเรียบร้อย
อือหือ
ในเยนาไก่มันมาแล้วมันมากูมันขุดมากู
สองตัว
กูไม่รู้ละตอนนี้กูตีมั่วแล้ว
น่ากลัวจริงๆเลยเข้าหัวไปเลย
ไอ้เหี้ยทำไมรอบนี้มันเละจังเลยวะเนี่ย
เฮ้ย โอ้ยแม่งเอ้ย
เดี๋ยวนะ
มันมีแต่เรื่องเว้ย
ทำ มีไอ้เหี้ยมีตัวเสือกมีตัวเสือก
ตีก่อนตีก่อนตีก่อน
ขอเสียบหน่อย
โอเคโอเคตัวอื่นหนีไปแล้ว
โอ้โห
เออ
เอาจริงๆเอากุนจีไปยิงออกไปก็ได้นะเอาจริงเลยอะมีคนอื่นสักที
เจ็บ
เฮ้ยไปไหนอะ
ไปหาพ่อ
ใช่
เออ
เอ้ยไอ้เหี้ยเจอกันสองตัวเลย
อุ๊ยอุ๊ย
ช่วยด้วยช่วยด้วยเจอกันสอง
ทำหมันสดมังกรทำหมันสดมังกร
เฮ้ยมึงอย่าพูดไปตีมานาปามันสักการตรงส่วนนี้ก่อน
เปิดหัวไปที
เฮ้ยเฮ้ยฟิล์มฟิล์ม
ว่า
เอาอย่างนี้เหรอ
นี่ไงไอคลิปนี้เป็น ในการหาแฟนให้เพื่อนพี่ฝนเว้ยหลังไม่ได้ครับหลังไม่ได้
อ๋อ อ๋อคือกูต้องโปรโมทหาแฟนให้เพื่อนพี่ฝนใช่ไหม
เออโปรโมทโปรโมท
อ๋อโอเคได้งั้นกูยืมพักโฆษณาแป๊บนึง
ฮะ
เอาเหี้ยแม่งไอสัตว์ เล่นเยอะไปนิดนึงไอ้เหี้ยโดนเลยกูไอสัตว์
นี่ยิงระยะไกล
เฮ้ยจ้าฮ่าเป็นไงกูหลบได้กูโคตรเก่ง
เออมึงเก่งไอ้ตัด
เกมแต่ละเกมกูจะมาเล่นเดลี
อ้าวเดี๋ยวนะ เฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เรียบร้อยมึงเรียบร้อยไป
มันมาอยู่กูสามตัว
เออไอ้เหี้ย
ตัวไหนเป็นตัวไหนเนี่ย
เอ้ย
กูไม่รู้กูไม่รู้กูไม่รู้ ว้า
เหี้ย นี่แหละเอ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเล็งใครมันเล็งใครอะมันเล็งใครอะมันไปหาแล้ว
เออ
กูไม่รู้กูไม่รู้ อ่ะ ด้วย
กูบอกแล้วมันเล็งใครสักคนหนึ่งอะ
โคตรมั่ว ผมนี่อพยพเลย
อย่างเงี้ย
เฮ้ยนาปาล์มล้มสัตว์เอ้าเฮ้ยนาปาล์มหาย
เอา เอา ทำยังไง เอานาปามโดนปุ๊บเอาโดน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 เบียร์แล้ว
กินยา
ไอ้ยี่นี่ก็จะลงอย่างเดียวเลยไอ้สัตว์
เฮ้ยเหี้ยไอ้สัตว์
นี่นี่นี่
เฮ้ยโอ้โหกูเพิ่งกินยามาเมื่อกี้
ฟิล์ม กูมาล้างมาแล้วเพื่อน
อ้า โอ้มึน
กูอยากกูเล่น Resident Evil ไอ้เหี้ยชิบหายไปหมด
อ้ามึน โอ้เวียนหัวเวียนหัว
มันมาแล้ว
มึนหัวแบบนี้ต้องกินยาแก้ไอ
มันมึงกินเลยดี
อาเกไอ
กินยาแก้ไอแก้ปวดหัว
มันเอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้ว
หูกินอีก ขวด
Resident Evil ไอ้สัตว์เอาไปหนูนะไปหาใครอ่ะ
โอ้โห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 
เรียบร้อย
โอ้โหใจเย็นก้านกล้วย ใจเย็นกัน
ไอ้เหี้ย
อ้า
โอ้ยโอ้ยมันคึกเทว่าสองตัวนี่
ยากูจะหมดแล้ว ฮะ
มันก่อม็อบมันก่อม็อบ
ไอ้เหี้ยเหมือนพวกมึงรู้ว่ากูถ่าย YouTube อยู่อะ
มั่วไปหมดเว้ยมันหนีไปแล้วหนึ่ง
มึงมารวมกันขนาดนี้กูนึกว่าคอนเทนต์
ไม่มันคือคอนเทนต์เว้ยเพราะแม่งก่อม็อบกันเว้ยประท้วง
เออโอ้ย
โอ้โหไอ้สัตว์
แม่มันยกกูไอ้สัสหนีไปหนี
อ๋ออ๋ออ๋อ
ไป นี่
แสบแก้วหูแสบแก้วหู
นี่นี่ นี่ นี่ นี่นี่
ไปไหนแล้ว
ไปไป
เออม็อบนี้แม่งจบสักที เอ้ยโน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 
เออ
มึงโป๊อ่ะหนู
อ่ะ
ไม่ไม่ไม่
ไหนอะ
มิดชิดมิดชิด
จอกูมึงโป๊อ่ะ
ก็กูบอกอยู่มิดชิดท่อนล่างเออ
เอาไอ้เหี้ย
ไม่ ไม่ได้บอกว่าจะมิดชิดท่อนบนไปด้วยไงเออ
เดี๋ยวนะ มึงยังไม่ถอดไอ้คอยาวเฮี้ยนี่อีกเหรอ
เอกลักษณ์แล้วว่ะกูอยากให้มันเป็นเอกลักษณ์แล้วว่ะ เนี่ยให้มันดูน่ารักจริงๆด้วยมึงดูดิ
ไอ้เหี้ย
เห็นไหม
กูไม่อยากดูไอ้เหี้ยมันเหมือนคนเอา
อยู่กันหลายตัวเลย
sex toy เอาไว้บนหัวไอ้สัตว์
ไอ้คอยแม่ง
ไอ้หัวโคตร simulator เลยไอ้เหี้ยแหลกนอนได้สมจริงจุดๆอ่ะ อ้าวนี่มันบักดำนี่หว่า
เออบักดาม
ไปเดี๋ยวปีไปเล่นบักเหลืองน่ะไป
อ้ามันสดมังกร
ทำหมัน
มองกูมองกูมันมองกูมันมองกู
ปีมันปี ไอ้เจ้าพี่
วู
ไม่ฟันไม่โดนด้วย
้
เมื่อกี้มึงตีกูไอ้สัตว์
ไอ้ไม่ได้ตั้งใจ
บอกเสื้อบอกเสื้อ
เออปลาเสือปลาเสือคีโมคีโม
คีจูเว้ย
สับไม่โดนอีกแล้ว
จูเบเบ
สับอัดหน้าแม่งเลยสัตว์อ้อ
<laughs>
เฮ้ยอย่ามึงอย่าตั้งหลักแบบนั้นอย่า
ดีเยโตกูชอบว่ะเดโบตัวนี้ดิกระทิงดำจริงๆมาแล้วเอาละนี่แหละท่าที่กูมั่นใจ
เป็นไง เฮ้ย อ๋อกินยาสบายใจอ่ะ
เอาแล้วมันมืดแล้วเฮ้ยไปใกล้บอกฟิล์มไปใกล้บอกฟิล์ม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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
รอบดูเฮ้ยกูหนาเนี่ยกูว่าละ
แอะ
เฮ้ยมึงรอดมันนะฟิล์มมึงรอดมันได้สัตว์
จับตายได้ปะ
สับหางไปทีหนึ่งหางขาดยากเหรอ
ขายยากขายยาก
มันได้หมดแล้วเออไอ้เหี้ยเนี่ย
ไอ้เหี้ยนี่มันนานแล้วรำคาญมากเลย
ไปละ
เฮ้ย
รอ
เฮ้ยโอ้โหมันออกที่กูจนได้กูกลายเป็นผู้
แป๊บนึงโอเค
อุ้ยออก
ถูกเลือก
<laughs> พูดถึงเรื่อง
ลาก่อนพวกนายเราจะไปต่างโลกแล้ว
ฮะ
มันถ่ายแล้วมันถ่ายแล้วมันถ่ายแล้ว
ถ่ายไม่ถ่ายถ่ายต้นกู
กินยา
มัน เรียบร้อยมึงเขาแตกหนึ่ง
2,000 years later.
โอเคนอนแล้วไปอย่าเพิ่งฟิล์มอย่าเพิ่งเดี๋ยวกูขอไอ้ดอกหัวมันก่อน
กูไม่ได้จะทำอะไร
เดี๋ยวนะแป๊บนึง
กูไม่ได้จะทำอะไรมันเลยนู
โอ๊ยไม่ไปเฮ้ยเรียบร้อย
<laughs> โอ้เมื่อกี้ใครทำ
กูกะ
เอากู
มันตื่นวะเนี่ย
จะดอกหัวมันเลย
เมื่อกี้ใครทำมันตื่นวะ
เออใครชื่อเอฟซีอ่ะเอฟซีแกงใครวะ
เออพวกมึงกับกูไง
ฮะ
อ้าวมันก็บอกอยู่ว่าแก๊งไม่ได้บอกว่าใคร
ฮะ
งั้นอันนี้มึงเถียงกูไม่ได้เฟรมไอ้หัวหมูมันคือใคร
ตือโป๊ยไก่ตือโป๊ยไก่
นี่ ถือเปยไก่
ไม่ไก่ไม่ไงสัตว์
ก็หัวหมู
แล้วมันคือคอยาวเนี่ยคือใครวะเนี่ย
เซ็กทอยเซ็กทอย
นะแต่ว่า
ลูกหลบได้อะ
ว่างๆเดี๋ยวจะไปหาโค้ดเราไปเดี๋ยวว่างๆจะไปหาโค้ดให้
โอ้โห
มองว่างจะไปหาโค้ด
เออโค้ด Happy New Year
อ๋อ ซิ
นี่แห
เออ
โก้ซิโก้กิตติศักดิ์เสนาเมืองอ่ะใช่ไหม
ละมี โค้ดเลยเว้ย เออฮะ
ฮะ
โค้ดไง
เออ
ไอ้หนุ่มมันเล่นยี่อะไรวะ
ไม่บักปีมันเล่นอะไร
นั่นแหละมันเล่นยี่อะไรก่อน
เฮ้ยใครมาใครมาใครมาใครเนี่ยไอ้เหี้ยแตงกวาดองแตง
My name is Jeff.
กวาดองโอ้แตงกวาดอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย กูไม่อยู่แล้วกูไม่อยู่แล้ว
อ๋อมันอยากแดกเนื้อมันอยากแดกเนื้อมันอยากแดกเนื้อ
นี่ไงแตงกวารสมะเขือเทศ
เออเนี่ยจัดใส่
เอ้า
อุ้ยควันสีแดงโอ้โห
มันเป็นไอ้กัญชง
เฮ้ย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 โอ้โห
<laughs>
โอ้โหเล็งใครไม่เล็งมาเล็งกูด้วยนะ
น้องรักมึงไง
ไม่ต้องรักกูมากขนาดนั้นก็ได้
เอ้าแต่น้องรักมึงอ่ะ
ในชีวิตนี้มีแค่พ่อแม่รักกูก็พอแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเล่นกูมันเล่นกูโอ้
เอา
โอ้
ย
คิดยา
เอาเดี๋ยว มึงบอกว่าในชีวิตนี้มีแค่พ่อแม่ใช่ไหมแล้วนุ่นก็ไม่ต้องรักก็ได้ดิ
มึง เดี๋ยวมันจะถ่ายออกอากาศไม่ได้นะไอ้สัสเล่นมุกแย้บ่อยๆเฮ้ยกูโดนแดกอ้า
เรียบร้อยเรียบร้อย
อ้า เป็นไงไอ้สัตว์มัวแต่เล่นมุกความรักไอ้ยึดแม่
เออนั่นแหละ
ขอแทงหน่อย
ไม่ให้ไปโว้ย
โอ้โห
มึงต้องอยู่อ่ะไม่ติดไม่
ก็เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
มาทำไมอ่ะ
กูไม่เล่นกับมึงแล้วกูไม่เล่นกับมึงแล้วเราตัดเพื่อนกัน
ขอมามาขอมามาขอมาขอ
ไอ้แตงกวาดอง ไอ้แตงดองอย่ามาเล่นกูกูเหนื่อยเอาแป๊บนึงเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย พักเหนื่อยพักเหนื่อยใต้ท้องหน่อยใต้ท้องไดโนเสาร์
เอาเลยเอาเลย เอาเลยเอาเลย สวย
อ้าวทับวอลว่ะ
อ้าวอ้าว
เอาแกไอ้เหี้ยดิ
อ้าว
ทำวออย่างเดียวเลยทำวออย่างเดียวเลย
ตายนะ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 
เออนี่แหละเยโตเยโต
เอ้ย
โอ้โหโอ้โหแม่ง
เอ้ ย เอ้
เเย็ด
ยไอ้เย็ดเอ้ยโอ้โห
แม่ง
เย็ดเ
ไอสัตว์ A4 นี่หว่าไอ้เหี้ย
โอ้โห ยัดเก้ยัดเก้
เอ้ยเมื่อกี้มันโชว์แลมลงไปแม่
เอ้ย
เออไอ้สัตว์ นี่มันบล็อกเลสเนอร์แล้วอ่ะ
โอ้โห ยัดเก้กูดูมวยอยู่วะเนี่ย
อ้าวตายเลย
อ้าวตายเลย
โอ้ ตายแล้วเย่เย่เบบี้
เหนื่อยไอ้ยี่นี่เหนื่อยไอ้ยี่นี่เหนื่อยไอ้ยี่นี่เหนื่อย
เย็ดแม่
ไอ้ยี่นี่เหนื่อย
เดี๋ยวโชว์สแลมทีเดียวเกมเลย แล้วไอ้แตงดองอ่ะ
มานี่มานี่
ไอ้แตงดอง
ไปต่อเหรอ
มานี่
เออ
ไป
มันหนีมันหนีมันหนีไม่เอาอย่าไม่ดีกว่า50 นาทีแล้ว
กินเนื้อสบายใจ แต่เมื่อกี้มันวุ่นวายมากเลยนะเว้ยจริงคือเราตั้งใจว่าเราจะมาตีแค่2ตัวแต่กลายเป็นว่าแม่งมีประมาณอยู่
โอ้ยชอบ
4-5 ตัวที่ตีอะเป็นทั้งสงคราม Civil War เป็นทั้ง มวยปั้ม
ม็อบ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 
เป็นม็อบด้วยไม่รู้ประท้วงเฮียอะไรแบบเนี้ย
เครื่องบินนาปาล์มกระทิงกระทิงต้นตำรับกระทิงดำ
แตงดอง
แตงกวา เออ
แต่จริงๆเราต้องขอบคุณมันพวกแม่งนะเว้ย คอนเทนต์เนาะอ่ะคอนเทนต์ดีๆเลย
ไอ้เฮียอยู่ดีๆคลิปนี้กะถ่ายเล่นๆอยู่ดีกูก็ได้คอนเทนต์
ไอ้เหี้ย
โอเคความวุ่นวายเท่านี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วปิดคลิปช่องกูไว้หน่อย
เออ
เราจบการตัดขายกันแล้ว
เออ
<laughs> ไอ้เหี้ยมาก็กล่าวขอบคุณประชาชีทั้งหลายหรือแล้วก็
ชีชา
อ่า
แฟนเกมวันฮัน
อ่า
อ่ะฮะ
ผมจะเรียกพวกคุณว่า
ว่า
ประชากีขี้เกียม
อ่ะ
ประชากีขี้เกียม
ประชา กี
ขี้เกียม
ประชาขี้เกียจ
อ๋อประชาขี้เกียจ
เอ
เออ
อแบบนั้นก็ได้อ่ะ ก็
อ๋อ
ขอบคุณหลายๆเด้อที่มาดูช่อง
โอเคคลิปนี้เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมไอ้เหี้ยผม
มากิเล่แล้วก็
อ่ะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
โอเคสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับแล้วนะครับจุ๊บๆมุ๊บ
เย้
Let's fly to the top. Nobody can push us down.